เวลาตอนนี้ก็คือ 10 นาฬิกากับ 50 นาทีค่ะ แม่ลินก็ เมื่อกี้เอาเห็ดที่เก็บมาเมื่อรอบเช้าอะค่ะ ตัดขาแล้วก็เก็บใส่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเดินเลาะป่า ทางฝั่งนี้อีกรอบค่ะ เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วแหละ แล้วก็เห็นว่ามันมีเห็ดมันปูอยู่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเก็บค่ะ นี่ ไหนล่ะ นี่ไง อยู่ตรงนี้เองค่ะ นี่ มันปูรอบที่สอง อุ้ย นี่นะ มันเกิดแล้ว แล้วมันก็ ประมาณว่า โดนแดด โดนแดดลวกค่ะ นี่ ตะกร้าของดิฉัน เห็ดที่นี่จะขาใหญ่นะคะทุกคน เห็ดบ้านเราจะมีแต่ขาใหญ่ๆค่ะ นี่ ถึงแบบว่าดอกมันอาจจะสั้นๆนะ แต่ว่าขาเขา ค่อนข้างอวบค่ะ นี่ ก็ยัง บรรยากาศก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่ใต้ ก้อนหิน ดอกนี้ใหญ่เลย อุ้ย แตก โดนหญ้า แตกเลย นี่ ไม่เอา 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 ดูตรงนี้อีกค่ะ นี่ เห็นมีอยู่ตรงนี้ มันมีเห็ดแต่ว่ามันแตกไง พออากาศร้อนๆ จะตายแล้วมาโดนฝนนะ ก็เลยแตก ค่ะ ถ้ามันมีให้เก็บเรื่อยๆแบบนี้มันก็โอเคนะ หย่อมนี้ได้นิดนึงค่ะ เดินไปอีก อุ้ย เดินขึ้นไปดูข้างบนโน้นค่ะทุกคน ปีที่แล้วก็ได้เก็บอยู่นะข้างบนโน้นค่ะ นี่นะคะหญ้ามันเปียกมากเลย ตอนนี้ก้นแม่เรนนี่ก็เปียกไปหมดแล้วค่ะ ก้นเปียก ขากางเกงก็เปียกแล้ว ตรงนี้มีอยู่ดอกเดียว <laughs> ดอกเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย แต่ก็สวย จ้าเอะ มาเจอตรงนี้อีกแล้วค่ะทุกคน นี่ ไปอีกค่ะ โอ้ตรงนี้ ตรงนี้ทุกคน โอ้ นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ข้างบนก็มี นั่นค่ะ นั่นค่ะ โอ้ยเหลือง เต็มเลย มาเก็บกัน โอ้ย เก็บกันเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ดีนะ ไม่ หลังไม่ดำค่ะ ไม่เน่า นี่ นี่นะ อุ้ย อุ้ยลมลมลม นี่ ขอบคุณ น้องคนนึงนะคะที่ คอมเมนต์บอกว่าพี่ลินไม่ไปเก็บเห็ดเหรอ หนูรอดูคลิปเก็บเห็ดของพี่อยู่นะ ก็ มาตามคำเรียกร้องของน้องค่ะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็ให้พี่ลิน ได้มาเจอเห็ดในวันนี้ค่ะทุกคน นี่ จริงๆก็ว่าจะมาหรือไม่มานะวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนมันฝนตกมากเลยค่ะ ฝนตกแรงเลยแหละ ก็เลยตัดสินใจมาค่ะ นี่ ว่าน้องเขา อาจจะรอดูคลิปเก็บเห็ดของเราอยู่ ก็เลย มาแล้วก็ไม่ผิดหวัง ขอบคุณอีกครั้งค่ะ นี่นะ ดิฉัน โชคดีหมานๆมากเลยวันนี้นะ นี่ โอ้ย ว่าสิบอกภาษาอีสานก็ลืมค่ะพี่น้อง นี่นะ กลับมา นี่ โอ้ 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 นี่ ค่ะ เก็บเห็ดมันปูมันมานเด้อ ในต่างแดน นี่ ว้าว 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 นี่ มันขึ้นมาจากไอ้นี่นะ จากมอสนี่ค่ะ แล้วก็เวลาเราดึงออกมาแบบนี้ แล้วมันจะเป็นหลุมอยู่ในมอสนี่นะ มันจะมันมากเลยดูสิ เก็บตรงนี้แบบไม่ต้องตัดต่อวิดีโอเลยนะ เก็บยาวๆไป อันนี้ หย่อมเดียวนี่ได้เยอะเลย เป็นถ้วยเลยแหละ กลัวแต่เสียงวิดีโอมันจะแตกนั่นแหละเนาะ เพราะว่าลำโพงมันไม่ โทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์ถ่ายค่ะ ลำโพงมันเสียงแตก นี่ นี่ อีกไหม มีอีก มีอีก ตรงนี้ค่ะ นี่ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ มาคนเดียวไม่มีใครแย่ง <laughs> ไม่ต้องรีบ เอามีดมา ลองตัดดูซิเพราะตรงนี้กลัวมันจะแตกค่ะ เพราะมัน ดอกเล็ก นิ้วมือเรามันใหญ่ไง ต้องใช้มีด โห จุ่มเดียวนี่ได้ หลายเลยค่ะพี่น้อง ดูสิ ดูนะ นี่นะ นี่ โอ้ยดู ทั้งไทยทั้งลาวปนกันก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ พูดไทยเผื่อ คนภาคอื่นเขาดูด้วยค่ะ อุ้ยตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก นี่ค่ะ นี่นะ นี่ ตรงนี้ด้วย เห็ดมันปูปีนี้ เห็ดมันปูชุดแรกของปีนี้ จริงๆแล้วมันมีอีกหลายป่าเลยนะ ตรงนี้อีกค่ะ อะไรตกจากต้นไม้ <laughs> บางทีก็ระแวงนะมาคนเดียว นี่ เสียงอะไร เสียงไอ้นั่น เสียงลูกสน นี่ค่ะทุกคน เอามีดดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเราใช้มีดช่วยนี่เขาจะไม่แตกไง บางที เห็ดที่เขาขาเตี้ยๆค่ะ มือเรานิ้วมือเรามันใหญ่กว่ามัน พอเราดันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เห็ดแตกนะ เราต้องใช้มีดช่วยค่ะ นี่ หย่อมนี่ ได้เยอะแล้วค่ะทุกคน นี่ หย่อมเดียวนะ ตรงนี้อีกค่ะ นี่ เงียบมากค่ะ เห็ดดินหมดแล้วอะเห็ดดินไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับไป ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวจะข้ามถนน ไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ น่าคิดว่านะ น่าจะมีเห็ดมันปูอยู่ เพราะว่าปกติเขาจะมีอยู่ทุกปีเลย นี่ไง ข้างล่างนี้ก็มีอีกสองดอกสามดอกค่ะนี่ ดอกเดียว นี่นะ เห็นแวบๆ แต่มันเน่าแล้วค่ะทุกคน